สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้โป๊ตเลือกอ่านบทความเรื่องสั้นเรื่องตลกจากเว็บ Surfer Sam นะคะโป๊ตคลิกที่ Funny Jokes นะคะ มีเยอะแยะเลยนะ แล้วก็เลือกอันนี้คือ Funny Blonde Jokes Blonde Quotes and Humor เคยได้ยินอยู่เรื่อยๆ เวลาดูหนัง มีคำที่พูดเอาไว้ว่า ผู้หญิงผมบลอนด์มักจะเป็นคนเซ่อซ่า คนโง่ คนเอ๋อเหลอ คนเปิ่นคนอะไรทำนองนี้ที่ไม่ดีนะ วันนี้เรามาอ่านกันดูดีกว่าว่า มีอะไรบ้างนะคะในภาษาอังกฤษนะคะ Whether your hair is brown, black, red or blonde, you're gonna laugh at these outrageously funny blonde jokes. Blonde quotes and humor. You've gotta love blondes because they are just so entertaining. There's a little bit of blonde in all of us. No hard feelings, y'all. Blondes rule. เขาก็บอกว่าไม่ว่าคุณจะมีผมสีอะไรก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาล สีดำ สีแดง หรือสีบรอนซ์นะ คุณต้องหัวเราะกับตลกนี่แน่ๆ ตลกของบรอนซ์เนี่ย ของผมสีบลอนด์เนี่ย เพราะว่าคนที่เขียนเอาไว้เกี่ยวกับคำ quote ก็คือข้อความต่างๆ แล้วก็มีมุกตลกเกี่ยวกับบลอนด์นะ มีเยอะแยะเลยนะคะ คุณจะต้องสนุกสนานแน่นอนอ่ะ The boss interviewed the blonde for a job. He asked, "If I were to give you $20,000 minus 14%, how much would you take off?" The blonde said, "Everything but my earrings." เข้าใจไหม <laughs> ในการสัมภาษณ์งานเนี่ยนะ เจ้านายก็ถามว่า ถ้าฉันให้เงินเดือนเธอ 20,000 นะ แล้วหักออก 14% เนี่ย เธอจะเหลือที่ได้รับเท่าไหร่ มันต้องเป็นอย่างนี้ในภาษา Thai ไง แต่ว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่า take off ก็คือเหมือนกับเอาออกถอดออกอย่างนี้ก็ได้ไง สาวบรอนก็ตอบว่า ฉันจะถอดทุกอย่างเลยค่ะ ยกเว้นต่างหู <laughs> อ่ะต่อต่อต่อ The blonde couldn't find Christmas tree in the woods, so she said, "The next tree we see, we'll cut it down whether it's decorated or not." เอออันนี้ผมไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่ <laughs> เขาก็บอกว่าสาวผมบลอนด์เนี่ย หาต้นคริสต์มาสในป่าไม่ได้ ชีก็เลยพูดว่า เดี๋ยวต้นต่อไปที่เราเจอนะ เราต้องตัดมันไม่ว่าจะตกแต่งแล้วหรือไม่ตกแต่งนะ ไอ้ถ้าเกิดว่าตกแต่งอ่ะ มันไม่น่ามีหรอกนะ <laughs> ในป่า อ่ะโอเค A diet doctor told the blonde to eat for 2 days, then skip a day, then repeat. The next week, he asked her how the diet was going. "All right," she said, "but I'm so tired from all the skipping." <laughs> อ่ะโอเค skipping เนี่ย ในเนื้อหาเนี้ยที่หมอบอกคือให้เว้นวันนะ หมอบอกว่าให้กินอาหารเนี่ย2วัน ให้กิน2วันแล้วก็เว้นไป1วัน แล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ คือกินทุกๆ2วันว่างั้น2วันเว้น1วัน2วันเว้น1วันอย่างนี้ แล้ว skipping เนี่ย แปลว่าเดินเขาเรียกอะไรวะ เดินเหมือนเด็กๆอะที่เขาเดินขาตึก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 เฮ้ยโบนึกภาษา Thai ไม่ออกว่ะ เดิน skipping คุณลองไปหาดูแล้วกันนะ ถ้าใครไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรเป็นเหมือนเด็กเดินกระโดดยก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 อ่ะเออโบเรียกไม่ถูกว่ะ เออยายผมบลอนด์คนนี้เขาก็เลยบอกว่าเออไอเรื่องการกินเนี่ยก็ได้อยู่นะ แต่ฉันเหนื่อยมากเลยอ่ะในการ skipping <laughs> มันคนละความหมายกันไง อ่ะต่อไปนะคะ The blonde said, "My new thermos keeps hot things hot thing โอเค My new thermos keeps hot things hot and cold things cold." Her boss asked, "What's in it?" เอ้ยไม่ใช่นี่งงงเสียงแล้ว "What's in it?" She said, "Two popsicle and some coffee." <laughs> โอ้ย ไอ้ที่ thermos เนี่ย thermos เนี่ยโบนไม่ค่อยรู้จักหรอกนะ แต่โบนรู้ว่ามันเป็นของบางอย่างที่ทำให้อุ่น เหมือนอย่างเสื้อ thermal อย่างเงี้ย แต่ thermos เนี่ย มันเป็นของบางอย่างที่เขาบอกว่ามันทำให้สิ่งที่ร้อนก็ร้อนอยู่ แล้วทำให้สิ่งที่เย็นก็เย็นอยู่เพราะไอ้สิ่งเนี้ยนะบอลสาวผมบลอนด์เขาบอก แล้วเจ้านายเขาบอกว่ามันมีอะไรในนั้นล่ะ สาวผมเขาก็บอกว่าก็มีไอติมเสียบไม้อะสองอันแล้วก็กาแฟ ต่อนะคะ A blonde looked into a mirror. She said, "Hmm, this person looks familiar." The other blonde grabbed the mirror and said, "You dummy, it's me." อันนี้ไม่เข้าใจ มันไม่รู้ว่าเขาคือมันมีผมบลอนด์สองคนไง แล้วยังไงวะ <laughs> เอางั้นแปลตามที่เข้าใจแล้วกัน แต่ว่าโอ๊ตไม่เห็นภาพเขาเลยงงว่ะ คือเขาส่องกระจกแล้วเขาก็บอกว่า เออ คนนั้นดูคล้ายๆกันเนอะ คือกระจกมันก็ต้องแบบเป็นเงาสะท้อนตัวเองหรือเปล่าใช่ป่ะ แล้วทีนี้ก็มีอีกคนนึงก็หยิบกระจกขึ้นมาแล้วก็บอกว่า เอ๊ะ ฉันนี่หว่า อะไรประมาณนี้แหละ เออ ไม่ค่อยเข้าใจมุกตลกของฝรั่งเลยอะ <laughs> A blonde calls Delta Airlines. She asks, "How long is it to fly from LA to NYC?" LA คือ Los Angeles นะคะ NYC คือ New York City. The agent replies, "Just a minute." "Thanks," the blonde says and hangs up. <laughs> อันเนี้ยขำอันเนี้ยขำคือชีโทรไปถามสายการบินว่าบินไประหว่าง LA จาก LA ไปถึงนิวยอร์กเนี่ย ใช้เวลานานเท่าไหร่ ทางปลายสายเขาก็บอกว่าเออรอสักครู่นะครับ อันนี้คือถ้าแปลเป็นภาษา Thai มันก็เข้าใจง่ายไง แต่ในภาษาอังกฤษนะเขาบอกว่า1 นาทีนะครับ ประมาณนี้มั้งเขาพูดนะ แต่ทีนี้ทางปลายสายทางบอลเขาก็คิดเข้าใจว่า อ๋อ บินไปแค่1 นาทีขอบใจนะ ที่บอกแล้วก็วางสายไปเลย เขานึกว่าไอ้ just a minute เนี่ย คือคำตอบ <laughs> A blonde went alligator hunting so she could get a pair of alligator shoes for free. When she caught an alligator, she looked at its feet and said, "Heck, this one's barefoot too." <laughs> คือยายผมบลอนด์เนี่ยเขาก็ไปล่าจระเข้อะเรียกเป็นจระเข้แล้วกัน alligator นะ เพราะว่าเขาน่าจะเป็นเหมือนกับแคมเปญว่าไปล่าจระเข้แล้วจะได้รองเท้าหนังจระเข้ฟรี แต่พอไปจับได้ปุ๊บเนี่ย ชีก็มองไปที่เท้าของจระเข้แล้วก็คิดว่า เฮ้ย ไอ้จระเข้มันก็เท้าเปล่าเหมือนกันนี่หว่า <laughs> คือชีไม่เข้าใจว่าเออ ไปล่าแล้วเดี๋ยวเขาจะให้รางวัลฟรีทำนองนี้แหละนะอันนี้โป๊ตเดาจากเหตุการณ์นะแต่ชีดันคิดว่าพอไปล่าจระเข้แล้วเนี่ยก็จะได้รองเท้าของจระเข้มาใส่อะทั้งที่จระเข้ก็ไม่มีรองเท้าเหมือนกันไงเขาชีก็เลยบอกเอ้ยอ้าวแกไม่มีรองเท้าอ่ะแล้วฉันจะได้รองเท้าฟรีจากของแกยังไงอีกประมาณเนี้ยนะ Blonde Betty was caught without earmuffs during a sudden cold snap, but managed to improvise with an old padded bra.
คือมียายบอลเบ็ตตี้เนี่ยเขาชื่อเบ็ตตี้นะเขาคงแบบออกไปข้างนอกในฤดูหนาว แล้วมันหนาวมากแล้วก็ไม่ได้ใส่ที่ครอบหูไปนะ มันก็หนับหนาวจนสั่นเลยอะ่ะเขาก็เลยคิดทันทีว่าเออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอา ไอ้ฟองน้ำรองเสื้อชั้นในแทนก็ได้ <laughs> The blonde locked her keys in the car, so she broke open the door. She said, "Jan, I had to. It was going to rain and the top was down." อะไรวะ อันเนี้ยไม่เข้าใจนะแต่ขำว่า คือเขาลืมกุญแจไว้ในรถ แล้วเขาก็ทำกระจกแตก เพื่อจะเปิดประตู แล้วเขาก็บอกว่า ฉันต้องทำอ่ะ เพราะว่า ฝนมันกำลังจะตกอ่ะ แล้ว the top was down คืออะไรวะ อันนี้ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่เข้าใจอ่ะ อ่านต่อนะคะ The professor asked, "If you are in a vacuum and some calls your name, can you hear it?" The blonde student asked, "Is it on or off?" <laughs> เขา professor คืออาจารย์ อาจารย์ก็ถามว่า ถ้ามีคนเขาเรียกจากเครื่องดูดฝุ่น เธอจะได้ยินไหม อันนี้มันก็ไม่ค่อยเข้าใจว่ะ Call if you are in a vacuum อ๋อ ถ้าอยู่ในเครื่องดูดฝุ่น แล้วบางคน แล้วมีคนเรียกชื่อเธอจะได้ยินไหมเอออันนี้ไม่ get เท่าไหร่วะ ทีนี้ยายผมบลอนด์เนี่ยเขาก็บอกว่า แล้วมันเปิดอยู่หรือปิดอยู่ล่ะ มันอาจจะเป็น if you are in a vacuum อันนี้อาจจะเป็นสำนวนหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ <laughs> ไม่ get ไม่ get อ่ะโป๊ดอ่านจบแล้วโป๊ดเพิ่งนึกได้ vacuum อันนี้เขาหมายถึงในแท้งที่เป็นสุญญากาศนะ ไม่ใช่เครื่องดูดฝุ่น แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยเขาไปคิดถึงเครื่องดูดฝุ่น คือเวลาอยู่ในแท้งหรืออยู่ในสถานที่ที่เป็นสุญญากาศเนี่ย แล้วมีคนเรียกเนี่ย จะได้ยินไหมเออ อันนี้บดไม่รู้นะ ต้องไปเช็คข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะ แต่ในตลกเนี่ยเขาแสดงให้ดูว่าเข้าใจ vacuum คนละความหมายไง นี่ไงป้าโอ๊ตเองก็ยังงงเลยเพราะว่าตอนแรกโอ๊ตไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ vacuum คืออะไรเพราะโอ๊ตก็คิดถึงเครื่องดูดฝุ่นสิ่งแรกเหมือนกันไม่ได้คิดถึงไอตัวห้องสุญญากาศ How do you make a blonde laugh on a Saturday? How do you make a blonde laugh on a Saturday? Tell her a joke on a Wednesday. <laughs> คือให้บอกล่วงหน้าไปเลยอะแล้วกว่าจะไปขำก็วันเสาร์อ่ะ ต่อนะคะ Blonde Betty said, "What makes a natural born citizens any more qualified to lead this country than one born by C-section?" <laughs> เขาบอกเขาคิดเองว่ายายเบตตี้เขาบอกว่าอะไรทำให้เด็กที่เกิดมาเป็นประชาชนเลยนะ citizen เนี่ย ถึงมีคุณสมบัติที่จะเป็นประธานาธิบดีอะผู้นำประเทศ เป็นผู้นำประเทศได้ดีกว่าที่เกิดจาก C-section C-section คืออะไรอะคือการผ่าตัดหรือเปล่าโบ๊ทไม่รู้ว่า C-section คืออะไรอะจำไม่ได้อะไม่เคย เคยได้ยินอะแต่ไม่เคยไปหาความหมายว่า C-section มันเป็นการคลอดแบบไหน เป็นผ่าตัดหรือไปคลอดในห้องคลอดหรืออะไร ก็คือเอาง่ายๆว่ายายเบ็ตตี้บรอนเนี่ยเขามีคำถามอะนะ <laughs> เวลาคนเกิดเราก็รู้นะว่าเกิดยังไงนะแต่ยายคนนี้เขาบอกว่าคนที่เกิดเป็น citizen โดยธรรมชาติกับคนที่เกิดด้วยวิธีเกิดเนี่ยเขาคิดว่าไอ้ born citizen เนี่ยก่อนเป็นประชาชนคือมันเป็นวิธีการคลอดประมาณนี้แหละนะ <laughs> อ่ะ ต่อนะคะ Funny blonde jokes. She was so blonde. เกี่ยวกับ she was so blonde นะ She was so blonde she told me to meet her at the corner of walk and don't walk. <laughs> She was so blonde she tripped over a cordless phone. She was so blonde she studied for a blood test. She was so blonde she sent a fax with a stamp on it. <laughs> อันนี้ส่งแฟกซ์ใส่ติดสแตมป์ด้วย แล้วก็ trip over a cordless phone ก็คือสะดุดโทรศัพท์ที่ไม่มีสาย อันนี้เป็นไปได้ไงไม่รู้นะ She was so blonde she took the ruler to bed to see how long she slept. <laughs> เอาไม้บรรทัดไปวัดว่านอนนานแค่ไหน She was so blonde at the bottom of the job applications where it says "Sign here," she wrote Sagittarius. อันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ Sagittarius อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ She was so blonde she thought a quarter back for a refund. She was so blonde she thought General Motors was in the army. She was so blonde she thought Meow Mix was a CD for cats. Meow Mix Meow Mix มันเป็นอาหารแมว แต่ว่าชีคิดว่าเป็นซีดี <laughs> เป็นเพลง She was so blonde she thought Boys II Men was a daycare center.
Boys to Men น่าจะเป็นชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเพราะไม่ค่อยรู้จักอะนะ แต่ว่าชีคิดว่าเป็นสถานที่รับเลี้ยงเด็กผู้ชายประมาณนี้มั้ง She was so blonde. Where the job application asked for education, she put hook on phonics. <laughs> She was so blonde. She spent 2 minutes looking at the orange juice can because it said concentrate. ให้ตั้งใจอ่ะ She was so blonde. She tried to put M&Ms in alphabetical order. She was so blonde. She studied for a blood test. อันนี้ซ้ำ She was so blonde. She sold a car for gas money. She was so blonde. When she missed bus number 44, she took bus number 22 twice instead. <laughs> คือเขาบอกว่าเขาอะไปไม่ทันรถสาย 44 เขาก็เลยขึ้นสาย 22 สองครั้งเว้ย She was so blonde when she went to the airport and saw a sign that said airport left. She turned around and went home. <laughs> Airport left มันหมายความอย่างอื่นนะ แต่มันไม่รู้มันหมายความว่าอะไร อาจจะหมายความว่า อ๋อ สนามบินไปทางซ้ายมือ เออ สนามบินไปทางซ้ายมือ แต่ว่าชีคิดว่าไอ้ left เนี้ยมันเป็น past tense ของ leave ไง คือไปแล้วไง สนามบินไปแล้วก็เลยกลับบ้านเลย <laughs> She was so blonde. When she heard that 90% of all crimes occur around the home, she moved. <laughs> She was so blonde, she thought if she spoke her mind, she'd be speechless. She was so blonde, she thought that she could not use her AM radio in the evening. <laughs> AM มันหมายถึงเวลาตอนเช้าไง พอ AM radio อ่ะ ชีก็คิดว่าชีคงใช้ตอนเย็นไม่ได้ She was so blonde, she had shirt that said TGIF, which she thought stood for This goes in front. She was so blonde, she thought Taco Bell is the Mexican phone company. She was so blonde, she called me to get my phone number. She was so blonde, she put lipstick on her forehead because she wanted to make up her mind. <laughs> She was so blonde, she tried to drown a fish. She was so blonde, she got locked in a grocery store and starved to death. <laughs> <laughs> อันบนนี่คือเขาพยายามที่จะจมปลา คือทำให้ปลาจมน้ำนะ แล้วอีกอันนึงเนี่ยเขาถูกขังไว้ในร้านขายกับข้าวอะ แต่ดันหิวจนตายอะ <laughs> She was so blonde she asked for a price check at the dollar stores. ไม่มี S นะคะ dollar store. She was so blonde she couldn't learn to water ski because she couldn't find a lake with a slope. She was so blonde she got excited because she finished a jigsaw puzzle in 6 months. The box said 2 to 4 years. <laughs> ว่ามันหมายถึงว่าไอ้เกม puzzle วันนี้สำหรับอายุ2ขวบถึง4ขวบเล่นไง แต่เขาตื่นเต้นมากเลยเพราะเขาสามารถทำได้ใน6เดือน <laughs> She was so blonde she couldn't call 911 because there was no 11 on any phone button. She was so blonde when asked what the capital of California was, she answered C. <laughs> She was so blonde she baked a turkey for 3 days because the instructions said 1 hour per pound and she weighed <laughs> 125 pounds. <laughs> She was so blonde. When she lost a breaststroke swimming competition, she complained that the other swimmers were using their arms. อันนี้ผมไม่เข้าใจนะ ข้างบนเนี่ยเขาบอกว่าให้อบไอไก่งวงเนี่ย3วันเอ้ยไม่ใช่เชอชีอ่ะชีอบไก่งวง3วัน เพราะว่าไอข้อความที่บอกเอาไว้บนกล่องอ่ะบอกว่า1ชั่วโมงต่อพาวต่อน้ำหนักพาวอ่ะ แต่เขาบอกว่าเขาน้ำหนัก125พาวก็เลยอบไป3วันไงป้าโอ๊ตนะ คิดว่าที่เขาอบ3วันเนี่ย เพราะเขาคิดน้ำหนักตัวเองไง เขาไม่ได้คิดน้ำหนักไก่งวงไง ที่ฉลากอะ่ะ เขาหมายถึงน้ำหนักไก่งวงไง <laughs> โอ้ยตายตายตาย She was so blonde when she lost อันนี้ when she lost a breaststroke swimming competition, she complained that the other swimmers were using their arm. โอเค <laughs> มันเป็นเดี๋ยวก่อนนะ breaststroke swimming อาจจะประมาณว่าเขาหายใจไม่ออกระหว่างว่ายน้ำหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เพราะไปดูภาพมานะ breaststroke swimming ก็คือเป็นท่าว่ายน้ำดูแล้วเหมือนท่ากบอะนะ แล้วไอ้ที่เขาบ่นเนี่ย ที่สาวบลอนด์ชีบ่นเนี่ย เพราะว่าชีบ่นว่านักแข่งขันคนอื่นอะขี้โกง เพราะว่าใช้แขนว่ายน้ำไม่ได้ใช้อกว่ายน้ำสงสัยชีคงเข้าใจว่าพอเป็น breaststroke เนี่ย ก็คือไม่สามารถจะใช้แขนได้ไง ให้ใช้อกอย่างเดียวงะนะ <laughs> She was so blonde she refused to ride in the top of a double-decker bus. I want to ride downstairs because they've got a driver. <laughs> อาจจะแบบว่าเขาไม่อยากขึ้นไปนั่งบนรถชั้นบน อาจจะเป็นรถบัสที่มีสองชั้น เขาบอกว่าเขาอยากจะนั่งข้างล่างมากกว่า เพราะว่าข้างล่างมีคนขับ แล้วข้างบนไม่มีคนขับ <laughs> เรื่องขำๆของสาวผมบลอนด์ยังมีอีกเยอะเลยนะคะ วันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวครั้งต่อไปก็กลับมาฟังกันใหม่นะคะ โอ๊ตก็พยายามทำความเข้าใจเท่าที่เข้าใจนะ ขอให้ทุกคนตั้งใจฝึกภาษาอังกฤษกันต่อไปนะคะ กลับมาฟังป้าโอ๊ตอ่านแล้วก็เดาเรื่องกันแบบมั่วๆกันเรื่อยๆนะ บ๊ายบาย ไปละ Have a good day.